แบทแมนเจ้าชายรัตติกาลมาแล้วครับ ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แบทด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม
FC Mobile ครับ เราจะมาเล่นกันสองคนแม่ลูก จะมาสุ่มพี่ๆเล่น ดูว่าใครออนอยู่เราก็สุ่มไป
ไม่เปิดแอร์
เปลี่ยนคนจ้า อุ๊ย หนึ่งนาที อ่ะ รับแล้วจ้า <laughs> พี่คนนี้รับ แบทครึ่งแรกหรือครึ่งหลัง
ไม่เล่น
ไม่ได้ครับ เล่นคนละครึ่ง ครึ่งแรกหรือครึ่งหลังครับ
ไม่เล่น
น้องแบทครับ
ข้างหลัง
ครึ่งหลังโอเค เดี๋ยวมีจะให้กำลังใจแบทครึ่งหลัง แบทต้องมาให้กำลังใจมีครึ่งแรกเร็ว เขา โอ วี อาร์ ร้อยเก้า เรายังเก้าเจ็ดอยู่เลย
เราร้อยแปด
ร้อยแปดเลยนะ
พี่แบงค์บอกไม่พี่แบงค์บอกว่าเราร้อยแล้ว
ไม่ร้อยอ่ะ
พี่แบงค์บอกไง
เขาไม่ได้ดูของเราอะแบท
ก็เขาบอกไงเขาดูด้วย แล้วเขาก็มาอัพ โอ วี อาร์ ให้หนู
ยังเลยมีมีอะเพิ่งอัพ เพิ่งอัพได้เก้าเจ็ดเอง แบทแมนทำไมชอบเถียงอะ เครื่องมันอยู่ที่เราแบทจะมาเถียงได้ยังไงอะในเมื่อมีดูแล้วอะ เชื่อคนอื่นมากกว่าเชื่อแม่ตัวเอง
อืม
มา มาให้กำลังใจ มาไม่ต้องมาเถียงกัน เร็ว เสียง อ่าโดนไปเลยมา มัวแต่ทะเลาะกัน ไม่มีคลิปไหนนะจ๊ะที่แม่ลูกจะไม่ทะเลาะกัน โอ้ยโดนแย่งไปแล้ว มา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  อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เออ เหนียวอยู่ เหนียวอยู่ ไป ไปก่อนเลย ไปไกลๆเลยลูกบอล โอ้อย่าเพิ่งแย่ง แย่งบ้าง เออ นี่ นี่ แย่งไป มา เอา อะไรอ่ะ ปฏิโถ ไม่ซ้อมกระโดดละ เดี๋ยวกระโดดจริง กระโดด ตรงไหน อืม ไม่เข้า โชคดี ไป ยิงไกล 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 โอ้โห แรงเกิน ขอลูกขอลูก แบทแมนมาเตรียมเลยจะครึ่งหลังแล้ว ยิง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  อดทนยิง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 อย่างเดียว อันนี้ก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะคะทุกคน อืมอืมสไลด์สไลด์สไลด์ ยายาโอ้แรงไป เอาแบทมาเร็ว ครึ่งหลังละ มาลุกนั่ง ยิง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  โอเคโก เอามา แบทลุกนั่งเร็ว ตั้งใจเล่น ครึ่งหลังคือแบทเล่นนะครับทุกคนอ้าวเน็ตใครหาย ไม่หายนี่ คืออะไร
รอเวลา
กำลังพยายามเชื่อมต่อ หลุดแน่เลยต้องมีใครคนใดหลุดเนี่ย อ่ะได้ละไป
พี่ เอฟ ซี หลุด
เออใช่ เราเล่นกับ เอ ไอ นะเนี่ย เล่นกับบอทเล่นกับบอท
อ๋อพี่เขาเล่น พี่เขาอัตโนมัติเหรอ่ะ
อืมเพราะว่าในสัญญาณเขาไม่มีแล้ว เขาหลุดไปแล้วอ่ะ บอทเล่นเก่งมาก เอา ล้ำหน้า
น้ำหน้า
ถ้าล้ำหน้าแบบนี้นะเขาจะไม่ได้แต้ม
แล้วแล้วเราก็จะได้แต้ม
เราไม่ได้แต่เราจะไม่เสียแต้มเมื่อกี้ไง ยิง
ทำไมพี่เขาได้แต้มมาแล้วหนึ่งแต้มอ่ะ
ก็เมื่อกี้มีโดนไปไง แทง พี เอฟ ซี แล้ว นี่ไปลองยิงมั่งดิ ไปเร็วเร็วเร็วยิงไว้ เราไปไหนหมดเนี่ย ไม่วิ่งมาเลย เล่นกับบอทเราให้ชนะบอท <laughs> อันนี้แบทเล่นนะทุกคนครึ่งหลัง เฮ้ยหมุนหมุนตัวนี้ เหมือนเก่งเหมือนเก่ง นี่เราโดนแย่งนะ เร็ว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 ยังได้บอลอยู่ โอ้เก่งนะเนี่ย เสื้อแดงเสื้อแดงเต็มสนามเลย เสื้อเขียวไม่มี
เสื้อเขียวมีอยู่ติดตามของเมียบอดจี
ยิงเลยยิง ยิง
ผ่านตัว
อย่างนี้อย่ามาเร็ว
เคลียร์เลยไหมจะได้
ไม่ต้องเคลียร์ดิยิงกดยิง
เอา
นั่นแหละเนี่ยเออเร็ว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  เสื้อแดงไม่ค่อยมีแล้ว ยังไม่ได้ ไล่
มันมีปุ่มแย่งบอลที่ดีกว่าสไลด์คือปุ่มวิ่งอะ
นะปุ่มวิ่งก็แย่งได้เหรอ
พี่แบงค์ พี่แบงค์สอน
ยิงเลย
พี่แบงค์ก็เล่นเกมนี้เก่งพูดจริง พี่แบงค์เล่นเกมนี้เก่ง จริง
อืมอ่ะเป็นตัว ไปเรา เอาตาเขายิง เวลาเราเล่นกับใครทีไรนะ ครึ่งหลังพี่เขาชอบหลุดตลอดเลย โอเค แต่พี่คนนี้นะชื่ออะไรเนี่ยยูยู
เล
ยูอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เดส ยูเลเดส
เราแพ้เขาไปหนึ่งศูนย์ ส่งคนต่อไปแมท เล่นสองคนครับคลิปนี้แต่จะมีคนรับหรือเปล่า เห็นไม่มี
ในครึ่งแรกกับครึ่งหลังเลยได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ได้ เล่นสองครึ่งเหรอ
ใช่
มีพี่ส่งคำขอมาจ้ะคนที่สอง แบทเล่นครึ่งแรกครึ่งหลังครับ
หลัง
น้องแบทเล่นครึ่งหลังนะคะกับพี่คนนี้ S U E A อ่านว่าอะไรเอ่ย ชื่อยาวอยู่ เรามีเล่นครึ่งแรกนะคะพี่ เอฟ ซี เขาอยู่ระดับ World Class สี่แสนกว่าถ้วยทำไมเรายัง สี่พันสองร้อย ถ้วยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง
เคยชนะแล้วยังจะไม่ได้ช่วย
ทำไมโหลดนานล่ะ ใครโหลดเนี่ย มาแล้ว สนามเปลี่ยนไปยังไม่เคยเล่นสนามนี้
พูดจริงพูดหลอก
พูดจริง
ไหนอะ
นี่ไง สนามบ้านฝั่ง พี่ เอฟ ซี นะยังไม่เคยเล่นสนามนี้
แค่นี้ คุณแค่นี้
เท่ดีดูดิ
คุณแค่นี้
เท่นะ
โอเคนะจริง
อืมเล่นเก่งมากโอ้โห เล่นแบบ โอ้โห ทำไมวิ่งเร็วจังเลย โดนแน่ๆโดนแน่ๆโดนแน่ๆนั่นไง ยังไม่ถึงกี่วิเองเนี่ยโดนไปแล้วจ้า ดีใจดีใจ กดไลค์ให้เลยจ้ะ วิ่งไวกันจังเลย อือหือ ตัวสีสวยอะ ไป ไม่ยอมเนาะ เดี๋ยวให้ครึ่งหลังให้แบทมาแก้แค้นละกัน ยิงไปให้ใคร อือหือถอยมาเลยได้บอลอยู่เอา มามามา ไป วายโดนแย่งอีกแล้วจ้า ขอขอมาเออขอขอขออ่ะพอ โชกระโถ กระโดดกระโดด กระโดดอ่ะไม่กระโดดอ่ะโดนอีกโอ้ยหนัดไกลยังเข้า ไปแล้วสอง โดนไปแล้วสองลูกจ้า หลบอีกแล้ว ตอนซ้อมกระโดดแต่พอจริงไม่กระโดดกระโดดไม่ขึ้น ทีหลังห้ามซ้อม เอา โดนสกัดโดนสกัด จะได้ยิงกับเขาไหมเนี่ย มันไม่ได้ยิงเลยขอยิงหน่อยขอยิงหน่อยยิงยิงไปเอายิง ยิงโอ้โหเบาเบา ส่งมา ส่งมาให้มี เราไม่ต้องให้แต้ม ไม่ต้องให้แต้มแกล้งแกล้งแกล้งจะให้แต้ม มาขอเดี๋ยวมันจะ ทำแต้มเองนะ เราไป เราไปยิงเอา อย่าแย่งสิโอ้พี่ไม่ใจดีเลย ใจดีหน่อยใจดีหน่อยใจดีหน่อยอ่า พี่เขาไม่ใจดีกับหมอมี่เลย
เกมเกม
เกมคือเกมที่ตัวเองไม่ได้เลยก็บ่น อ้าวหมดครึ่งแรกมาจ้า ครึ่งหลังเด็กแสบเล่นนะจ๊ะเอามา เอาเข้านะ
ยังไม่เสร็จสักอันหนึ่ง
มาแก้แค้นให้หน่อย เร็วดิ
มันติดนิ้ว
ลองลองลอง ยิงให้ได้ ไม่ได้ไม่ได้ ตั้งสมาธิตั้งสมาธิไม่พูดเลย ไม่เล่นลิงชิงบอลแล้วเหรอ
ไม่เอา
ไม่เอาแต่ตั้งใจใช่ไหม
เอาสูตรลิงชิงบอลเข้ามานิดนึง
เฮ้ยไม่ต้องให้แต้มเขาแต้มเขาต้องสองแล้ว โยนไปที่ขว้าง
หนูเลงเมื่อกี้หนูไม่ได้ให้แต้ม
เออ
ล้ำหน้าแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
เอา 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 ไม่เข้า นะ สองคนถึงเป็นโดนเต็มเต็ม
คือเขาถือปืนฉีดน้ำด้วย
ใช้ปืนฉีดน้ำเหรอ
ใช่
ใช่เหรอไม่ใช่
มันเป็นเสื้อชุดสีกาของเขาอยู่เลย เราเป็นศูนย์เลยเนี่ยไม่ได้ เกิดต้องไปเปลี่ยนทีม เก่งพี่
เอ๊ะ นี่ไหนท่าอะไรเนี่ย รับไม่ได้
เมื่อกี้หนูเอาขาขึ้นอย่างนี้แล้วมันก็โดดสูงมากเลย
อืม
แล้วมันก็บอลขึ้นเลย เท่
อ่ะ ปืนมาค่ะ
แล้วแสดงว่าเฮ้ยพอเทปติดเฮ้ยไปเลย
ไปไหน ไปไหน เอ๊ะ ยังไม่ได้ยิงกับเขาเลยเนี่ย กระโดดแบทกระโดดเดี๋ยวเพิ่งกระโดดกระโดด นี่ฟูลเซฟได้ ไปเลย ไปเลยยาวๆ
ออก
หมดเวลาแล้ว
ก็เตะออก
อ๋อ เร็วได้
จะบวกอีกสี่
บวกอีกสี่
บวกสี่วิ
เตะไปหนึ่งทีก็หมดแล้ว
หมด
เนี่ย โอเคสำหรับพี่คนนี้นะคะโดนไปสามศูนย์วันนี้ไม่ได้
ครบเวลา
ไม่มีแต้มเลยวันนี้กินไข่
อยากเล่นเกม FC Mobile กับพี่เอเลีย
วันนี้กินไข่กินกินไข่ใช่ สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนอย่าลืม
กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดคอมเมนต์ซอยจ
จู
ู
บุยบุย